ด่วน แถลงการณ์สำนักพระราชวังฉบับที่สอง อาการพระประชวรพระองค์ภา เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักพระราชวัง ออกแถลงการณ์ฉบับที่สองเรื่อง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดาทรงประชวร ความว่าตามที่สำนักพระราชวังได้มีแถลงการณ์เรื่อง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดาทรงพระประชวรหมดพระสติ ด้วยอาการทางพระหทัย และทรงเข้ารับการรักษาพระองค์ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทยเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความทราบทั่วกันแล้วนั้น คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ได้รายงานว่า พระอาการโดยรวมคงที่ในระดับหนึ่ง จังหวะการเต้นของพระหทัยควบคุมได้ด้วยพระโอสถ ผลการตรวจพระหทัยพบว่า พระหทัยยังบีบตัวได้ไม่ดีเท่าที่ควร การฉีดสีของหลอดเลือดพระหทัยไม่พบความผิดปกติ คณะแพทย์ได้ถวายพระโอสถและเครื่องมือ เพื่อช่วยการทำงานของพระหทัย พระปัปผาสะ พระวักกะ และติดตามพระอาการอย่างใกล้ชิด จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกัน ขอบคุณสำนักพระราชวัง